บอกเลยว่าอาหารอร่อยอร่อยเยอะแยะมากมายนะ
นี่คืองานที่รวมของกินน่าอีทสุดฮิตละลานตา
เสิร์ฟที่แรกเลยที่จังหวัดระยอง
ในงาน
เชฟชวนชิมออนทัวร์
โอ้โห เรียกได้ว่ามากันแบบ ห้าสิบ กว่าร้านที่เซ็นทรัลระยองครับ โดยงานนี้จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด นี้นะครับ มาดูกันว่ามีร้านอะไรน่าสนใจกันบ้าง นี่คือ WHIBE ครับ ขนมปังถั่วขาว คุณแอมมาเองเลย
ผมอยู่ที่เซ็นทรัลระยองแล้วนะครับ
ขนมปังถั่วขาวรสชาติดี feel แบบกินขนมปังเลยแหละ แต่แบบ เอ้ยทำมาจากถั่วขาว แล้วกล้วยหนึบของเขาเนี่ยคือชอบมาก หม้อแม่จูนก็มานะครับ
หม้อแม่จูนมาหาพี่ๆชาวระยองแล้วนะคะ
เครื่องแกงหอมกะทิเข้มข้น วันนี้ได้ลองเนื้อที่แบบนุ่มมาก เอ็นนี่แบบคือนุ่มเลย
เชฟชวนชิมออนทัวร์
BANANA cake เค้กหอมๆ นุ่มๆ Dadaya โอปันยากิ ร้านนี้ให้ไส้แน่นๆไปเลย โมจิครีมชีสไส้ก็ทะลักเลย ตัวแป้งเขาเหนียวนุ่มมากๆทุกคน อีฟฟี่ทะเลดอง น้ำจิ้มร้านนี้บอกเลยว่าเด็ด และนี่คือหมูทั้งตัว โอ้ตัวใหญ่มาก หมูย่างกรอบนุ่ม จากร้านหมูเจริญครับ แล้วมาต่อกันที่ร้านหมูแดงอัมพวาไอศครีม ไอติมแบบท้าทายระบบมาก รสชาติแปลกใหม่ ไอศครีมมะม่วงน้ำปลาหวาน แล้วก็ไอศครีมหมูกระทะ โอ้ย จะบ้า คือตอนแรกกินเนี่ยรสชาติจะงงๆหน่อย แต่พอกินไปเรื่อยๆก็โอเคอยู่นะ สนุกตรงที่กินกับเบคอนที่เขาโรยให้มา
ไอติมหมูกระทะเจ้าแรกนะครับ มาดูว่าไอศกรีมฟิวชั่นสามารถเป็นไอติมหมูกระทะได้ยังไง
ไอติมเขาก็จะมีหลากหลายรสชาติเลย ร้านอาหารน่าอีทเยอะมาก เพื่อนๆแวะมากันนะครับ เปิดประสบการณ์ความอร่อยเหนือระดับเชฟชวนชิมออนทัวร์ที่ยกขบวนความสุขมาเสิร์ฟถึงที่ พบกันวันนี้ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งเซ็นทรัลระยอง ปิดท้ายกับงานวันแรกเชฟพี่พลมาปรุงอาหารสดๆให้กิน สนุกกับคอนเสิร์ตก้านตอง พี่เกลือก็มาเป็นพิธีกรด้วยนะ มากันทุกคน
เชฟชวนชิมออนทัวร์
เจ้านี้บอกเลยขายดีมากนะฉะนั้นใครอยากมาทานต้องรีบมามาแต่เนิ่นๆนะโดยเฉพาะอะไรอ่ะ